นะโมนะโมนะโมตั้งนะโมนะมันโก้จริงๆตั้งนะโมนะมันโก้จริงๆ พุท
พี่น้องผู้ประสบภัยน้ำท่วมไม่ต้องกังวลใจ ทีมงานปทุมต้องรอดมาแล้วมาแล้วมาแล้วจ้า
ตื่นตอนเช้าออกบิณฑบาตโปรดโยมญาติทั้งไกลและไกล
ไม่ว่าพวกท่านจะอยู่แห่งหนตำบลใด
บิณฑบาตด้วยมอเตอร์ไซค์บิดจนมิดไม่ละสะใจโอ้
หากได้รับความเดือดร้อน ทีมงานปทุมต้องรอดจะไม่ทิ้งกัน
ยามาฮ่าซื้อมารุ่นใหม่เอาบาตรใส่ไว้ในตะแกรงหน้าลูกศิษย์ซ้อนท้ายโทษใครจะว่าให้มันนั่งมาช่วยหิ้วปิ่นโต
เหตุการณ์โควิด -19 ไม่ทันจะผ่านพ้นไป เหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่เริ่มเข้ามา ทีมงานปทุมต้องรอด ยืนหยัดสู้เพื่อพี่น้องประชาชนต่อไป สัญญาว่าจะไม่ทิ้งพี่น้องประชาชน
ฉันตอนเช้าแล้วเข้ากุฏิรออีกหน่อยสิแล้วค่อยลุกกินเพลเก็บมาม่าไว้กินตอนเย็นดึกๆก็เล่นเย็นตาโฟ
ไม่ว่าท่านจะอยู่แห่งหนตำบลใดพวกเราไม่ทอดทิ้งกันแน่นอน
ว่าดื่มสุรากล่าวหากันได้พระองค์ไหนวัดใดกันเนี่ยพูดอย่างนี้เห็นที่ต้องเคลียร์เพราะในย่านนี้มีแต่เพียงโอ้โห
หากท่านไหนต้องการความช่วยเหลือหรือต้องการสมทบทุนในการช่วยเหลือพี่น้องผู้ประสบภัย สามารถติดต่อได้ทางเพจปทุมต้องรอด
บอกสักนิดคนที่คิดจะบวช